นะคะพอเราใส่สับปะรดสีปุ๊บเนี่ยจะทำให้กระถางนี้ดูเด่นขึ้นนะคะ
พอเราใส่ฝั่งซ้ายก็ใส่ฝั่งขวา ให้สี เขียว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะจูจะพาเพื่อนๆมาแต่งกระถางกันต่อเลยแล้วค่ะเนื่องจากว่า ตอนนี้นะคะฝนตกลงมานะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเริ่มสดชื่นมากเลยเลยค่ะในแต่ละกระถางนะคะเราก็เลยได้ไอเดียเลยเลยค่ะเราก็เลยอยากจะแต่งเขาให้อยู่รวมกันนะคะเพื่อไปจัดมุมต่างๆได้สวยค่ะเนื่องจากว่าใบของเขากำลังงามกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าสับปะรดสีนะคะเดี๋ยวเราจะปลูกแบบผสมกันค่ะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าเราจะแต่งแบบไหนค่ะให้สวยแล้วก็ได้มุมสวยๆอยู่ในกระถางน่ารักน่ารักเลยค่ะ ค่ะเราก็มาดูบอนสีกันนะคะบอนสีตัวนี้พอเขาเจอฝนนะคะฝนตกแบบนี้นะคะเขาใบเขาจะสวยมากเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ให้ให้อาหารเขาไว้แล้วนะคะคือเราทำปุ๋ยที่ให้เขาบำรุงดินแล้วก็บำรุงหัวไว้พอฝนมาแบบนี้เขาแตกหน่อแล้วก็ใบสวยมากเลยเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปแต่งกระถางกันนะคะ ก็ไปหากระถางมาแล้วนะคะกระถางถ้วยกาแฟแบบนี้นะคะเป็นกระถางเก่านะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งเข้ากับสับปะรดสีนะคะหากระถางแล้วก็หากระถางบอนสีแล้วก็หาสับปะรดสีนะคะกระถางบอนสีเราจะเลือกเอาว่าเราจะเอากระถางไหนนะคะ เราก็จะดูกระถางที่เข้าเข้ากับ กระถาง ถ้วยกาแฟได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็ไปหาสับปะรดสีมารอไว้เลยนะคะเราก็ทำการล้างทำความสะอาดเขาก่อนเลยนะคะ หาสับปะรดสีที่เราเก็บไว้นะคะเราเก็บไว้แบบนี้ค่ะแบบกอนี้นะคะกอนี้ก็จะเป็นกระถางที่เหี่ยวๆแบบนี้เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ให้เรานะคะ เราก็ไปเลือกต้นที่เขาเริ่มแตกมาแล้วนะคะ เราก็ล้างเดี๋ยวเราก็จะไปตัด จัดแต่งนะคะจัดแต่งเข้ากับกระถางที่เราหาไว้แล้วก็จะหาต้นอะไรมาปลูกไว้ตรงกลางนะคะเพื่อไปจัดมุมได้สวยๆเลยค่ะเราก็ทำการล้างสับปะรดสีของเราก่อนเลยนะคะบ้านเราจะใช้สับปะรดสีเยอะเนื่องจากว่าสับปะรดสีดูแลง่ายนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากในการดูแลเลยค่ะเขาเลี้ยงดูง่ายและเขาก็แตกหน่อใหม่ๆให้เราอยู่เรื่อยๆนะคะแตกหน่อใหม่ๆอย่างนี้ค่ะแตกหน่อใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะเราก็มีโอกาสได้แต่งแต่งมุมสวนสวยๆนะคะ ได้หลายมุมเลยเลยค่ะ เพื่อนๆคะเมื่อเราเตรียมกระถางเรียบร้อยนะคะเราก็ไปหาสับปะรดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะสับปะรดสีแล้วก็เตรียมล้างให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาสองสายพันธุ์นะคะใบเขียวขาวกับใบเขียวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หากระถางบอนสีเราดูไว้สองกระถางแบบนี้นะคะ ว่ากระถางไหนใส่แล้วจะดูสวยนะคะเดี๋ยวเราลองกันเลยค่ะ เราจะเอากระถางนี้รองก้นไว้ก่อนนะคะเพื่อเพิ่มความสูงให้กับกระถางที่อยู่ตรงกลางนะคะพอเราใส่สับปะรดสีปุ๊บเนี่ยจะทำให้กระถางนี้ดูเด่นขึ้นนะคะ คราวนี้นะคะเราก็เตรียมกระถาง กระถางเป่าแบบนี้นะคะเก่าๆเอาไว้ก้นก้นก้นกระถางนี้ก่อนนะคะเราจะทดลองใช้กระถางนี้ก่อนนะคะเราคิดว่ากระถางนี้น่าจะสวยกว่านะคะเพราะว่าความสูงของฮกหลงเนี่ยค่ะทำให้เราแซมด้วยสับปะรดสีจะสวยค่ะ แต่ถ้าเป็นกระถางนี้ กระถางนี้เจ้ากรุง เจ้ากรุงเดนมาร์ก ใบเขาก็ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าใส่สับปะรดสีไปแล้ว ตรงนี้จะแคบไป เราก็เลยเลือก เลือกกระถางนี้เลยนะคะ เลือกกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้จะพอดีนะคะ จะเขาจะสูงเดียวพอดี เราก็จะมีช่องว่างสำหรับใส่สับปะรดสีได้ค่ะ ค่ะ เราก็ทำการเอาสับปะรดสีมาแต่งกระถางเลยนะคะ เราก็เลือกสับปะรดสีสายพันธุ์ให้สลับวางกันนะคะ ให้สลับวาง ถ้าเราใส่ฝั่งซ้ายก็ใส่ฝั่งขวา ให้สีเขียวของเขากระจายนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ลักษณะตรงนี้ แต่งผสมแบบนี้เราไปแต่งมุมตรงไหนก็สวยนะคะ เพราะสีใบบอนสีแล้วก็สีใบของสับปะรดสี แล้วก็แซมเขียวขาวอีกนิดหนึ่งนะคะ ถ้าดูรวมไปก็หาต้นเล็กๆนะคะ หาต้นเล็กๆมาแซม นี่ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะเราได้แล้วนะคะ กระถางที่เป็นรูปแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ เราเอาสับปะรดสีมาผสมกับบอนสีนะคะ บอนสีตอนนี้ใบเขากำลังสวยนะคะ ตอนนี้ก็ได้กระถางน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเลยค่ะ ถ้าเราใช้กระถางเจ้ากรุงไกเซอร์หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่นะคะ มาใส่กระถางเขาใหญ่ไปนะคะ จะทำให้เราใส่สับปะรดสีได้ยาก กระถางนี้จะพอดีมากเลยนะคะ เราก็จัดแต่งใบเขาให้ดูสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้มุมสวยๆหนึ่งมุม เรายกกระถางนี้ไปวางตรงไหนก็สวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราได้แล้วนะคะ ถ้าเราจัดแบบนี้ก็ง่ายค่ะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนต้นไม้ในสวนเราจะงามนะคะ แล้วก็แต่ละต้นกำลังแตกหน่อแทงใบแล้วก็ออกดอกสวยๆหลายๆต้นเลยนะคะ เราสามารถมาจับมุมผสมแบบนี้ได้นะคะ ลงในกระถางน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พอเรายกกระถางนี้ไปจัดตรงไหนนะคะ มุมนั้นก็จะสวยเลยนะคะ เพราะว่าสีใบของต้นไม้แต่ละอย่าง จะทำให้มุมนั้นดูสดชื่นมากขึ้นค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ